อยากดูอะไรคะ ข้างนอกมีอะไรให้ดู ข้างนอกมีอะไรให้ดู เห็นคนไหวๆเหรอลูก เห็นคนไหวๆหรือเห็นนก เห็นนกเลยเห็นคน เห็นนกเลยเห็นคน สีวายวาย บ๊ายบายโชคดีค่ะ โชคดีค่ะ เลี้ยงแล้วรวย เลี้ยงแล้วรวย โชคดีค่ะ โชคดีนะคะ จริงหรือเปล่าเนี่ย เลี้ยงแล้วรวย โมโหอะไรคะ อยู่ตรงนี้เลยไม่ไปละ ไม่อยากไปละ <laughs> มันเขี้ยว มันเขี้ยวเธอ ไปหามารุจังกันเถอะ ไปไหม ไปไหมคะ หามารุจังกันเถอะ ดูทำหน้าสิ ซน เด็กซน ไปหามารุดีกว่าไหม หามารุเถอะ ออกมาเร็วๆๆๆอุ้ยซนจริงๆเลยนะลูก เดี๋ยวตรงนั้นก็เกี่ยวหรอก ซนมากเลย ตู้เก็บของ ออกมาเลยค่ะ ออกมานะคะ โอ้ เก่งมากเลย อะไรเกี่ยว <laughs> เดี๋ยวมามีอ๋อ นี่เกี่ยว นี่เกี่ยว โอ้ เดี๋ยวมามีเกี่ยวให้ โอเคค่ะ โอ้ ไหนอะไรเกี่ยวอีก <laughs> อะไรเกี่ยวก็ลิงซนละ ลูกลิงวิ่งไปไหน ลูกลิงวิ่งไปไหน มาอยู่ที่นี้ ลูกลิงมาอยู่ที่นี้เลยเหรอ อ๋อ ลูกลิง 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 เสื้อ3-4ตัว เลือก เลี้ยงแล้วรวยเนี่ย จริงหรือเปล่า เลี้ยงแล้วรวยจริงหรือเปล่าคะ ว่าไงคะ ไปไหน จะไปไหนต่อ อะ ไปไหนต่อ ใส่แล้วเหมือนลูกลิงเลยอ่ะ จะเอาตัวนี้หนี <laughs> จะเอาตัวนี้เหรอลูก หรือบ้านเปิดบ้านหาเสื้อ เอาโซน เอาโซนแล้วค่ะ เอาเข้าไปเลยนะคะ โชคดีค่ะ ออกไม่ได้นะลูก ตู้มันมีแต่ของ โซนละ โอ้ย ลูกลิง โชคดีนะคะ โชคดีนะคะ เดี๋ยวดูสิ มันมีแต่ของเก็บอ่ะ มันจะอยู่ได้ยังไงล่ะเนี่ยมีแต่ของเก็บ มันอยู่ไม่ได้หรอกลูกออกมาเถอะ ออกมาเร็วอันตราย ออกมาเร็ว ออกมามีชิบิ อันตรายแล้วเร็วเร็วเร็ว กินหนมไหม กินหนมไหม เอากัดกระดาษเล่นอีกกระดาษจะทิ้ง <laughs> วันนี้อยากเจ็บฟัน อยากหาอะไรกัดเหรอ อยากหาผักเหรอลูกหาผักหาหญ้าไหมเดี๋ยวเอาให้แต่ว่าข้างนอกมันไม่ค่อยสด มันนี่มามีมาให้ เรื่องเร็ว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 จุกูจุกูจุกุจุกุ จู จุกู อูอูอู จุกู พอละ เช้านี้ทำอะไรบ้างบ๊ายบายชิบิจัง ติ๊ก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 อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีอะจูกูจูกูดึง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  เอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้ว เป็นไงครับ ทำอะไรอยู่ ไม่ไปดูมารุจังตรงนู้นหน่อยกับมิมี่ฮะลูกเอาหูตั้งอ่ะ ชิบิจัง ชิบิจัง วายวายดุด้วยดุด้วย ดุด้วยเหรอวายไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ บ๊ายบายแล้วค่ะบ๊ายบาย